สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะมาใน map Escape Prison Obby นะครับ เป็นการหนีตายจากคุกนรกกันต่อครับ มาดูกันนะครับว่าไอ้คุกนรกแห่งนี้มันจะยากลำบากขนาดไหนครับ หลังจากที่เราหนีตายออกมาจากปราสาทผีสิงไปแล้วครับ เอาแล้วครับ แหกกรงกันแน่นอนอย่างนี้ เพลงชวนวังเวงแล้วก็มีเสียงออดแอดออดแอดนะครับ เสียงหว่อวิ่งว่องวิ่งว่องตลอดเวลาฮะ นายได้กระทำความผิด โดยการไปขโมยแบงค์ โอ้โห ฉันจะส่งนายไปให้อยู่ในคุก150 ปี เวรกรรม โอ้โห ติดคุกอีกแล้ว นี่มันเราตอนที่ยังอยู่ดีๆอยู่นี่นะ <laughs> ดูครับในคุกแห่งนี้ใช้กระดาษทิชชู่กันเปลืองมากเลยนะครับ ดูก็รู้แล้วครับว่าเอาไว้ทำอะไรกัน เราเข้ามาอยู่ในคุกนี้ได้กี่วันแล้วครับเนี่ย 18 วันครับ อาหารหลักของเราคือถุงเลครับ โอ้โห มีการ tie-in โฆษณาเข้ามาด้วยครับ และนี้น่าจะเป็นซีเรียล แล้วก็มีเค้ก แล้วก็มีน้ำเต้าหู้นะฮะ โอเค ว่าไงนาย อ๋อ ให้หนีไปทางนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้ หนีไปทางส้วม แล้วพี่ชายของเราที่ติดคุกล่ะ ไปในด่านที่หนึ่งแล้ว โอ้โห น้ำเน่ามากแหละ น้ำเขียวอือเลย ลูกโป่งสีแดงนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย What the fuck ไอ้นี่มัน ไอ้ตัวจากหนังเรื่องอิดนี่นะ ล่อลวงเด็กๆไปกินนะฮะ เฮ้ย โอ้โห อันนี้น้ำเน่าสีเขียวอือเลยครับ เราต้องกระโดดข้ามไปใช่ไหม จึ๊จึ๊ เฮ้อ โอ้โห มีน้ำหล่นมาโดนหัว อย่างเหม็นน่ะ แล้วก็มีตีนคนด้วยนะครับ น่าจะเป็นตีนของไททันนะฮะ และนี่ก็น่าจะเป็นมือไททันครับ นี่เขาขุดรูไว้ให้เราแล้ว ไปเลย เย้ เฮ้ย ทำไมคนนั้นตายอ่ะ เอ้า ห้ามโดนเหรอ โอเค เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ โห อันนี้น่าจะเป็นน้ำส้วมนะ <laughs> น้ำจาก ห้องน้ำ โอ้โห เหลืองอ่อยเชีย อย่าตกไปนะ ตกไปนี่ตัวเหม็นเลยนะ <laughs> กระโดดอย่างผิว โห แต่เราต้องเดินลุยทางนี้ไปเหรอ เหม็นสุดๆไปเลย เดินไปเราเจอทางขึ้นไปด้านบนแล้วครับ ไต่ตอกแตกตอกแตกไปเหมือนเดิมครับ ชั้นต่อไปชั้นที่2เย่ โหตรงนี้มีลาวา น่าจะเป็นความร้อนจากชั้นใต้ดินโอ้ย โอ้มีคนตายอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับไป step 2ทำอะไรดีๆก่อน3 4เย่ไปได้แล้ว ขึ้นไปเลย เอาลงมาเย่ checkpoint เรียบร้อยไปในท่อต่อไปครับโหมีเลเซอร์มาครับต้องหลบตรงหลุมนะ ระวัง ตายแล้วนายหัวหลุดไปแล้ว เฮ้ยโหคนนั้นเกือบโดน ไปแล้วยูฮู ว้าวเรียบร้อย ด่านต่อไปครับโอ้โหน้ำเน่าอีกแล้วเขียวอีเลยค่อยๆเดินไป เฮ้ย เสียวเสียว น้ำเขียวมากเฮ้ยเธอ อย่าเพิ่งระวังร่วงนะเธอ เราต้องรอดจากคุกนี้ไปด้วยกัน น้ำเขียวอีเลย โอเค yes ทำได้แล้วครับโหด่านต่อไปเป็นเลเซอร์นะฮะ ไอ้คุกนี้มันโหดจริงๆโอ้โหโดนตัดขาเรียบร้อยโดนจอบังต้องผ่านเลเซอร์นี้มาให้ได้ย่า ย่า ย่า อันสุดท้าย เย่ โอ้โหแต่ละด่านโหดจริงๆครับ อันนี้เป็นบ่อน้ำท่วมบ่อที่2นะเนี่ย โหดูความเขียวอี ค่อยๆเดินไปนะ เป็นท่อนี้ต้องค่อยๆกระเถิบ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 ไปเรื่อยๆครับ ก็เอ้ยเหม็นมากว้า เหม็นแต่ก็ผ่านไปได้ เห็นแสงสว่างแล้วพวกเรารอดแล้ว เลเวลที่3ครับ เอาเรายังไม่รอดอีกเหรอ <laughs> นึกว่าเห็นแสงสว่างเราจะไป รอดแล้วนะครับ มีคนบอกว่าไปทางนี้ได้เลย เฮ้ย มันลงไปไม่ได้นี่นะ เพื่อนเราบอกว่าต้องไปกดสวิตช์ก่อนนะครับ โอเค ทำลายเรียบร้อยระเบิดตุ้ม พัดลมระเบิดไปแล้วครับ <laughs> เสร็จฉันละงานนี้ ทีนี้เราก็ลงไปได้แล้ว วู้ เฮ้ย ลงมาอยู่ในคุกเหมือนเดิม What นี่ครับ มีการแจ้งเตือนครับว่ามีคนกำลังแหกคุกครับโอ้โหเรามาผิดทางปะเนี่ย ตำรวจคนนี้มันโดนแล้ว คุกนี่แตกตื่นกันหมดครับคราวนี้ เป็นกรรม ไปทางไหนต่อล่ะ มีเพื่อนบอกว่าชี้มาทางนี้นะฮะ อ๋อเขาบอกว่าให้เราขึ้นไปที่กล่องได้เลยไอคนที่นั่งขี้อยู่นี่บอกเรามานะฮะ ขอบใจมากเพื่อน ขึ้นกล่องครับขึ้นกล่อง จ้ะเรียบร้อย โอ้โห อุ๊ยอ้าว <laughs> ไปใหม่ครับอันนั้นน่าจะไปผิดทาง โดนเครื่องปั่นปั่นเลยทีนี้ นี่ไงมาถูกทางแล้วทางนี้ เฮ้ยหลับอยู่หรอ จิกบัตรซะเลย ปลดล็อกเรียบร้อย <laughs> ฉันไปละไอ้ตำรวจ โอ้โหต้องระวัง นี่เราต้องระวังน้ำสารเคมีนะครับเลอะเกลื่อนพื้นเลยสกปรกจริงๆเลยอ่ะ เอ้ยเชอะ อย่าไปโดนมันนะเพื่อน ค่อยๆไปครับค่อยๆไปเหลือ2เก้าอี้2เก้าอี้เรียบร้อยไปได้แล้ววู้ฮู้ checkpoint โอ้โห ต้อง <laughs> วิ่งผ่านที่ซ้อมปืนเหรอ เฮ้ยนายไม่เห็นฉันหรือไงเนี่ยโหยิง shotgun ซะด้วยเย้ย เรียบร้อยแวะกินเป๊ปซี่สักหน่อยครับ โฆษณาสินค้าอีก โอ้ไปแล้ว ไต่ขึ้นมาข้างบนแล้วครับ สบายเราแล้วล่ะงานนี้ ตัด ไปในท่อระบายอากาศครับโอ้โหวิ่งด้วยความเร็วสูง เฮ้ยลงไปข้างล่างอีกแล้วเหรอ มันจะไปได้ไหมเนี่ย โอ้อันนี้ไม่โดนอะไรนะฮะเอาลงมาที่คุกเหมือนเดิม อะไรกันเนี่ย อ๋อแต่ตรงนั้นมันเปิดเรียบร้อยแล้วที่เราขโมยบัตร จากทางเจ้าหน้าที่มานะฮะ เฮ้ย มันจะ activate เลเซอร์ <laughs> นี่ตำรวจได้เปิดเลเซอร์ป้องกันการหนีจากเราไปแล้วนะครับ เราต้องกระโดดข้ามไปด้วย step ความพลิ้ว เรียบร้อย เราต้องค่อยๆไปทีละ step นะครับ โรงอาหารที่มีน้ำเจิ่งนอง อุ้ยรอดไม่ได้ไงเนี่ย ย่า แล้วก็ไปทางนี้อีกทีนึง โอ้โหกับข้าวน่ากินมากครับ อีกสองทีเท่านั้น เย้ โอ้โหอันนี้หนักเลย เลเซอร์ยิบยับเลย เลเซอร์เยอะจริงๆ 2 ทีเท่านั้น เฮ้ย เสียว โดนนิดเดียวก็ไม่ได้นะตรงเนี้ย โห ขึ้นไปที่ฟลอร์เหรอ โอเค let's go แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้าย อันนี้มีกล้องวงจรปิด จับภาพตอนเรากำลังหนีอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไอ้ตำรวจยิงมาจากข้างบนน่ะ ดูจังหวะการยิงกันครับ เฮ้ย ยิงมาเด้ ให้ตัวสุดท้ายยิงก่อนครับ โอเค เรียบร้อยครับ แก้ว หนีไปแล้ว โห ข้างล่าง สารเคมีเพียบเลย โอ้ย ตรงนั้นเป็นฐานยิงจรวดครับ เราจะใช้จรวดในการหลบหนีนะครับ เปิด activating เฮ้ย โดดก่อนนะ เสียวมันหล่น <laughs> หนีแล้ว เราจะขึ้นจรวดไปแล้ว ไปนอกโลกเลยละกัน เอ้า <laughs> นี่เป็นจรวดที่จะไปที่ดวงจันทร์นะครับ แต่ไปเที่ยวเดียวไม่มีเที่ยวกลับครับ โอ้โห ซวยฮะ <laughs> ออกไปดวงจันทร์แล้วเรา โอ้โห เรียบร้อยครับ จรวดพัง checkpoint อ๋อ อันนี้เป็นแรงโน้มถ่วงต่ำนะฮะ ทำให้เรากระโดดสูงขึ้น เมื่ออยู่บนดวงจันทร์ นี่เราอยู่บนดวงจันทร์โดยที่ไม่ต้องใช้ ชุดอวกาศเลยนะฮะ <laughs> เฮ้ย มองยากจัง อ๋อ ซูมออกได้ โอเค เอ้ยจ้ะ เอ้ยจ้ะ นายพูดภาษาอะไรของนายอะ ว้าว วิ่งเร็วมากครับ ว้าว โดดไปเลย โห อย่างมัน ว้าว ว้าว ไต่กำแพงด้วย นี่เป็นไง โอ้โห เฮ้ย ก่อน ตั้งหลักก่อน โอ้โห ไปแล้ว ไต่กำแพงไปแล้ว กลับมา checkpoint เหมือนเดิมครับ อันนี้ข้าม น้ำ <laughs> น้ำเน่าของดวงจันทร์นะ <laughs> น้ำเน่าดวงจันทร์จะเป็นสีม่วง bye bye เพื่อน เรากลับก่อนนะ โอ้โห อันนี้จะมีจุด teleport กลับไปที่โลกได้นะครับ ไปแล้ว เข้าเครื่อง warp แล้วก็วาร์ปกลับมาที่โลกเรียบร้อยครับ เข้าจุด checkpoint นี่เพื่อนเราเพื่อนรักเรากลับมาต้อนรับเราครับ โหจะไปโดนจุดระเบิดนั่นนะ ต้องระวังไว้ให้ดี อันนี้มันเอาไว้ดักโจรใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ้าว เปิดให้หน่อย เออ ห้องน้ำห้ามเข้า โอ้โห ต้องผ่านห้องอาบน้ำไปเหรอ อ๋อ ต้องกินสปีดโคล่า อ๋อ มีแวะพักกิน ขอกินโค้กสักหน่อย ขอกินสักขวดนะเพื่อน อร่อย เยอะ คิดจะพักคิดถึงเป๊ปซี่ โอ้โห เลเซอร์หนักกว่าเดิมอีกนะครับ รอบนี้ ใจเย็นๆ เราผ่านมาเยอะแล้ว นักต่อนักแล้วเลเซอร์เนี่ย อันนี้คือจุดต่ำสุด โอเค เปิดได้ไหมอ๋อต้องเข้าไปในห้องน้ำเหรอ เย่ ระวังลื่นนะครับ ถ้าลื่นนี่ ถึงกับหัวแตกตายได้เลยนะครับ และกระโดดทะลุเพดานด้วย โอ้โห ลงไปทางท่อส้วมเหมือนเดิมครับ เฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นคนที่ หนีจากครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าไปไม่รอดฮะ กระดูกยังติดอยู่ในนี้อยู่เลยครับ โอ้แล้วก็มี กระดูกของไททัน 60 เมตรเลยฮะ นี่มันอยู่ในวอลมาเรียแล้วป่ะเนี่ยฮะ อุ๊ยเชียว วู้ฮู้ หาเรียบร้อย ระวังพื้นแตก กระโดดตรงท่อน้ำทิ้งเขียวอีเลย ปลากลัวรัวๆ เฮ้ย จะผ่านไปได้ไงอ่ะเนี่ยอันนี้ โหการอ๋อ มันมีแพมา เรียบร้อย เฮ้ย โดนน้ำ เหม็นแล้ว อยากกลับไปอาบน้ำแล้วเนี่ย จะหนีออกจากคุกนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โดนน้ำความแรงสูงครับ ระวังหัวปิ้นเลยนะครับ โดนน้ำอันนี้ ท่อน้ำความแรงสูง ไม่รู้จักมาซ่อมมันเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ my god โห ให้รอแพ ต้องรอแพอันต่อไปนะ อันนี้มันไปแล้ว มาแล้ว โอเค ต้องคอยหลบหลีกอะไรไหมเนี่ย ลงไปแล้วครับ โห น้ำสีเขียวสวยงามครับ แต่เหม็นสุดๆไปเลย ว้าว ตึดๆๆๆๆเห็นแสงสว่างแล้วเรารอดแน่คราวเนี้ย <laughs> มาเลเวลที่4แล้วฮะ โอเคนี่ครับต้องหลบไฟจากประภาคารครับ เฮ้ย ส่องไม่เห็นฉันหรอกฉันตีนแมว ว้าว แกจะส่องนักโทษแหกคุกเหรอหาไม่เจอหรอกงานเนี้ย โอ้โหร้านนี้ไปไงวะเนี่ย รอดไปได้ไหมเนี่ย โหผมใช้สมาธิสุดๆเลยนะครับเฮ้ยขึ้นฮอได้แล้วไปเพน เรารอดแล้ว วู้ฮู้ Crash landing on you ต้องตายเสาไฟ <laughs> ตายเสาไฟหนีเหรอโอ้โหแต่ตำรวจเพียบเลยข้างล่าง ตายตายตาย เราต้องรอดจากจุดนี้ให้ได้ ต้องกลับไปหาพี่ชายของเรา ค่อยๆไต่ไปครับนักกายกรรมครับ โอ้ตำรวจก็จอดรถรออยู่ข้างล่างเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยสูงมากเสียวเลย ไปแล้วไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่มีใครเห็น เราต้องรีบไปอย่างรวดเร็ว เย่ตำรวจไม่เห็นนะครับค่อยๆแอบค่อยๆแอบ เลาะมุมตึก เอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เวรกรรมโดนดัก โอ้โหเรียบร้อยครับมอบ <laughs> โอ้โหถูกจับที่อัลคาทราซเลยนะครับ อันนี้เป็นคุกที่โหดที่สุดนะฮะ อยู่บนเกาะ ไม่มีทางออก โอ้โหติดคุกอัลคาทราซ <laughs> หาทางออกให้ได้ครับ ติดอยู่ในคุกที่โหดที่สุดในโลก อ๋อเพื่อนเราบอกว่าให้เอาบางอย่างออกจากห้องขังนี้ไปนะฮะ เอาตุ๊กตาหมีนั่นเอง ใช่ก็แย่แล้ว นี่แฉลงครับโหเตรียมงัด ให้ขโมยเงินจากในนี้ได้ไหมเนี่ย อ๋อมีสัญลักษณ์แฉลงข้างบนแสดงว่าต้องไปงัดข้างบนใช่ไหม ขอบใจมากเพื่อน ถ้าฉันหนีไปฉันจะไม่ลืมนายเลย โอเคเตรียมตัวงัดห้องส้วมฮะ จึ๊ก อ้าว โอเค <laughs> มีการกลับมาด้วยนะ ทางถนัดแต่ทางเนี้ยทางท่อเอ้า <laughs> ต้องกลับไปงัดใหม่อีกรอบนะฮะต้องระวังลาวาด้วยรอบเนี้ย โดนวางกับดักเอาไว้นั่นเองนะฮะ ปิ้งงองไปแล้ว อย่าลืมระวังลาวาข้างล่าง โอ้โห โอ้ รอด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  เดินล้อท่อแล้วคราวนี้ ลงท่อนี้ใช่ไหม เย่ หนีจากท่อนะครับ ท่อขึ้นสนิมครับ โห ใหญ่มาก ระวังพัดลมปั่นหัวนะเนี่ย ว้าว ไปแล้ว แล้วตรงนี้ก็มีกับดักเป็นประตูมรณะครับ เฮ้ยมันเป็นประตูเลื่อนด้วยมันเป็นทางเลื่อนด้วยนี่หว่า โอ้โห เกือบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็รอดมาได้นะ แล้วก็เจอเลเซอร์อีกแล้ว เฮ้ย ต้องกัดจังหวะดีๆนะครับ เลเซอร์ เย่ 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 เย่อันสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย มีเครื่องปั่นด้วยเหรอ โห ดีนะ ทางตรงนี้ใหญ่หน่อย โอเค ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป เสียว ล่วงไปนี่กลายเป็นหมูบดแน่นอน ทางสุดท้ายแล้ว เฮ้ย โอเค ยิฮิว ขึ้นบันไดไปเลยจ้า ผมบันไดขึ้นสนิมด้วยจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย ถึงแสงสว่างแล้ว รอดแน่คราวนี้ <laughs> รอดแน่มาหลายรอบแล้ว วันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ทะลุห้องเก็บของไปแล้ว <laughs> แล้วก็มีเลเซอร์อีก <laughs> สุดยอด 2 3 4 5 ช่องเรียบร้อย โห เครื่องปั่น ตายตายตาย เฮ้ย ไปเร็ว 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 ยาว เป็นเนื้อบดต่อเนื่องครับ ต้องระวังให้ดีครับ ตรงนี้ ยากน่าดูครับ ปลากลัวอยู่แล้วเรา จึ๊ก โอเค ตั้งหลักแล้ว ทางสุดท้าย เย่ ไปแล้วเพื่อน อ้าว ประตูนี้ล็อก เวรกรรม กลับไปใหม่อีก โดนแกงไหมเนี่ย โอ้โห สุดท้ายเราต้องมาไอ้ประตูที่มันอยู่ทางเข้าตอนแรกนะฮะ โดนแกงอ่ะ เฮ้ย อันนี้ที่ประหารไฟฟ้าครับ สำหรับนักโทษที่มี ความผิดหนักครับ ความผิดร้ายแรง ถูกนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าช็อต แล้วก็ท่อขึ้นสนิม บางท่อนี่มันน่าจะเดินไม่ได้นะเนี่ย เช่น อุ้ย เรียบร้อย โอ้ท่อนี้โอเค เย้ โอเค รอด มาอีกแล้ว เลเซอร์เจ้าเดิมมะเนี่ย อันนี้มาเป็นตารางหมากรุกเล็กๆ เลเซอร์เล็กๆเหรอ ว้าว ด่านต่อไปครับ อันนี้น่าจะเป็น วิ่งด้วยความผิวแล้วงานเนี้ย เก่งนะเนี่ย โอเค โอ้โห ทั้งบนทั้งล่างเลยคราวนี้ โดดจนตัวเก่งนะเนี่ย เปิด ให้ฉันออกไปจากที่นี่ นี่เป็นน้ำลาวาปะเนี่ย ว้า ต้องค่อยๆเลาะไปฮะ เรากระโดดข้ามไม่ได้ครับ มันกว้างเกินไปครับ ค่อยๆเลาะ ค่อยๆเลาะ โอเค <laughs> เดินแบบ <laughs> เดินแบบพิวมาก เปิดประตูละ โอ้เลเวลที่8แล้วครับ The Yard นะฮะ โห นี่น่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายป่ะเนี่ย โห ให้เราหนีไปทางไหนเพื่อน ทางสนามบอลหรือเปล่า ไปสนามบาสดิ นี่ครับ ไปแล้วครับ หนีไปทางนี้แล้วครับ น่าจะไม่มีใครจับเราได้ครับ ตอนนี้ เฮ้ย ยิงยานอนหลับ
Talk to me, man.
<laughs> เรียบร้อย
Hey, what's going on, man? Talk to me.
โอ้เกิดความวุ่นวายในคุกแล้วครับ
What's going on, man? Come on.
ตำรวจสลบไปแล้วฮะ หลังจากที่เราหนีก็เกิดความวุ่นวายครับ
Hey, what's going on, man? Talk to me.
เราจะหนีไปทางไหนอ๋อตรงนี้เหรอ
What's going on, man? Come on.
ทำลาย เรียบร้อย มีคน กรุทางหนีให้เราครับ เราใช้ช่องว่างระหว่างที่เกิดความวุ่นวายเนี่ยแหละครับหนี โอ้ สบายสบายครับในนี้ เดินพิ้วเลย ต้องรีบไปครับ ระหว่างเกิดความวุ่นวายในคุก นักโทษพากันแหกคุกออกหมดครับ เปิดดิ เปิดดิ ดูในนักโทษแหกคุก คุกระเบิด ลาวาใต้ดินออกมาเพียบเลย อ่ะ โดดสั้นไปนิดนึง โหลาวาใต้ดินเต็มเลยครับ โอ้ย เราต้องกระโดด เหยียบบนดัมเบลหนีออกไปจากตรงนี้ให้ได้ โอเค แล้วก็ไปที่สนามบาสครับ ขอเล่นบาสหน่อย <laughs> ก่อนออก เปิดนะ เดี๋ยวก็แวะมาที่ห้องน้ำครับ ลงหลุมส้วมเหมือนเดิม <laughs> เป็นอะไรกับส้วมมากปะเนี่ย ถามจริง อันนี้น้ำค่อนข้างสะอาดกว่าตรงโซนอื่นที่เราผ่านมานะฮะ เฮ้ย รอดแล้ว มีเฮลิคอปเตอร์แล้ว bye bye เพื่อน เจอกันคุกหน้า วู้ฮู้ เอาขึ้นดิ <laughs> bye bye เจอกันที่คุกใหม่ หนีจากอวตารเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห เราทำได้ครับ เราเป็นอิสระเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ย เลเวล 10 The Winner ยังมี map แถมครับ ให้เราไปพักร้อนตากอากาศครับ ระหว่างที่หนีออกมาจากคุกได้ครับ อ๋อสบายจริงๆเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่น map นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ